ขอเจริญพรท่านสาธุชน ผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการธรรมะหลายมิติ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถ่ายทอดสดตรงจากวัดพุทธปัญญา เมืองโพโมนา รัฐแคลิฟอร์เนีย พวกเราได้ผ่าน วันมาฆบูชา อันเป็นวันประชุมพร้อม ของอัครมหาสาวก ผู้บรรลุเป็นพระอริยเจ้า สิ้นอาสวะกิเลส หลังจากนั้น ทำให้เรามาคำนึงถึงหลักธรรมสำคัญสำคัญกัน สำหรับในวันนี้ก็แนะนำถึงเรื่อง ธรรมานุภาพเปลี่ยนชีวิต ในสมัยพุทธกาล มาเล่าสู่กันฟัง ท่านสาธุชนทั้งหลาย ว่าผู้ที่เข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ย่อมพ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ก็สู้ความเปลี่ยนแปลง ชีวิต จากปุถุชนเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ หรือเปลี่ยนแปลงจากความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์นิรันดร์ ก็ต่อไปต่อมาก็จะนำเอาเรื่องของพระนางปตาจารา พระอัคร สาวิกาคนสำคัญ มาเล่าสู่ท่านสาธุชนได้ฟังกัน ปตาจาราเป็นบิดาของเศรษฐีชาวเมืองสาวัตถี แคว้นโกศล บิดามารดาเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย จึงได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี นางเป็นหญิงร่างงดงาม แต่นางหลงรักชายคนใช้ของนางเอง เมื่อบิดามารดาจะหาชายหนึ่ง ในชนชั้นเดียวกันมาแต่งงานด้วย นางจึงนัดแนะให้คนใช้พาหนีไป และสร้างบ้านเรือนอยู่อาศัยในชนบทท้องถิ่นทุรกันดารแห่งหนึ่ง เริ่มแรกชีวิตในชนบทปตาจารามีความสุขมาก เพราะได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้ชายคนรัก เวลาผ่านไปไม่นานนางก็ตั้งครรภ์ ในเวลาใกล้คลอดนางมีความกังวลใจ เพราะไม่มีบิดามารดาและญาติอยู่ใกล้ นางจึงขอร้องให้สามีพากลับไปหาบิดามารดา เมื่อสามีปฏิเสธการขอร้องเพราะกลัวเกรงบิดามารดานางจะเอาโทษ นางจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านเพียงลำพัง นางคลอดบุตรคนแรกในระหว่างทาง เมื่อสามีตามไปพบเข้า ชี้แจงเหตุผลต่างๆจนพานางกลับบ้านได้สำเร็จ ในเวลาต่อมาปตาจาราตั้งครรภ์อีกเป็นครั้งที่สอง และขอร้องสามีเหมือนครั้งก่อน เมื่อสามีปฏิเสธคำขอร้องดังคราวที่แล้ว นางจึงพาบุตรน้อยผู้กำลังหัดเดิน หนีออกจากบ้าน ในระหว่างทางนางปวดท้องอย่างรุนแรง เพราะกำลังจะคลอดบุตรและฝนได้ตกลงมาอย่างหนัก สามีตามไปพบนางกำลังดิ้นรนทุรนทุรายอยู่ท่ามกลางสายฝน จึงตัดไม้เพื่อทำที่กำบังฝนชั่วคราว แต่ถูกงูพิษร้ายกัดถึงแก่ความตาย ปตาจาราคลอดบุตรด้วยความยากลำบาก แล้วนางก็อุ้มทารก และจูงบุตรน้อย ตามไปพบสามียังมีความเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง นางจึงตัดสินใจพาบุตร ไปหาบิดามารดาในเมือง เมื่อมาถึงลำธารใหญ่ ที่มีน้ำไหลเชี่ยว นางไม่อาจพาบุตรข้ามพร้อมกันได้ จึงให้บุตรคนโตยืนอยู่ฝั่งอีกข้างหนึ่ง แล้วนางก็อุ้มทารกแรกเกิดเดินข้ามน้ำไปอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากจัดแจงวางทารกน้อยไว้ในที่อันเหมาะสมแล้ว นางได้เดินทางข้ามน้ำเพื่อกลับมารับบุตรคนโต ในขณะที่นางกลับมาถึงกลางน้ำ เห็นเหยี่ยวตัวหนึ่งกำลังโฉบบิน ลงมาเพื่อจิกทารกน้อย เพราะมันเข้าใจว่าเป็นก้อนเนื้อ นางจึงยกมือขึ้นไล่เหยี่ยว แต่ก็ไม่อาจจะช่วยชีวิตทารกน้อยได้ เพราะเหยี่ยวมองไม่เห็นอาการที่นางขับไล่จึงเฉี่ยวลูกน้อยไป บุตรคนโตมองเห็นนางยกมือขึ้น เข้าใจว่า มารดาเรียกตนจึงก้าวลงสู่แม่น้ำมันเชี่ยว และถูกน้ำพัดพาหายไป ปตาจาราสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาใกล้กัน แต่นางยั้งสติได้ นางยังเดินร้องไห้เข้าสู่เมืองสาวัตถี ได้ทราบข่าวจากชาวเมืองคนหนึ่ง ในระหว่างทางว่าลมฝนได้พัดเรือนบิดามารดา พังทลาย เจ้าของเรือนก็ตายไปด้วย เมื่อนางทราบข่าวนี้นางไม่อาจตั้งสติได้ นางสลัดผ้านุ่งทิ้งแล้ววิ่งบ่นเพ้อด้วยร่างกายอันเปลือยเปล่า เข้าไปในพระเชตวัน <coughs> ในขณะที่พระพุทธเจ้า กำลังทรงแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางบริษัท ประชาชนเห็นนางแล้วร้องบอกว่าคนบ้าคนบ้า อย่าให้เข้ามา <coughs> พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ปล่อยให้นางเข้ามาเถิดและตรัสว่า มีสติเสถิดน้องหญิง พระพุทธวจนะแค่นั้นทำให้นาง มีสติกลับคืนดังเดิม ใครคนหนึ่งในที่นั้นโยนผ้าทิ้งให้นางนุ่งห่ม แล้วพระพุทธเจ้าทรงดำรัส ให้กำลังใจนาง ต่อจากนั้นนางก็ตั้งใจฟังธรรม <coughs> ที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนนางจึงบรรลุเป็นโสดาบัน และได้บวชเป็นภิกษุณี ในพระพุทธศาสนา หลังจากบวชแล้วไม่นาน พระภิกษุณีปตาจาราได้ตักน้ำจากหม้อ สำหรับบรรจุน้ำล้างเท้ามาล้างเท้าของตน <coughs> เมื่อเทน้ำล้างเท้าครั้งที่หนึ่ง น้ำไหลจากหลังเท้าลงดิน ซึมแผ่ออกไปแล้วก็หมดลง ตักอีกกระบอกหนึ่ง เทล้างเท้าน้ำก็ไหลลงดิน แผ่กว้างออกไปแล้วครั้งที่สาม น้ำก็แผ่กว้างออกไปแล้วหยดแผ่ พระภิกษุณีปตาจาราเทียบกับชีวิตของตนว่า ชีวิตเหมือนลำเหมือนน้ำล้างเท้า น้ำแผ่ซึมครั้งแรกเหมือนชีวิตลูกน้อยของตน เกิดและอยู่ในโลก ไม่ทันไร ก็หยุดเคลื่อนไหวจากโลก น้ำแผ่ซึมครั้งที่สองเหมือนอดีตสามี กำลังหนุ่มก็ตายจากโลกเพราะงูกัด น้ำที่ซึมแผ่ครั้งที่สามเหมือนบิดามารดาพี่ชายตายเมื่ออายุมาก เมื่อนางพิจารณาเช่นนี้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้นางทราบความจริงว่า ความคิดของนางถูกต้องแล้ว สัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นธรรมดา ฉะนั้นคนที่เกิดมาแล้วจะต้องพบกับความเสื่อมของชีวิตร่างกาย แม้ว่าชีวิตจะอยู่เพียงขณะหนึ่งระยะหนึ่ง ก็คงประสบกับความเสื่อมนั่นเอง แต่ว่าค่าชีวิตคนไม่ได้อยู่ที่ว่าเกิดมานานหรือเกิดมาน้อย <coughs> เพราะคนเราแม้ชีวิตอยู่ตั้งร้อยปี แต่ไม่เห็นความเสื่อมของร่างกาย ก็ต่อสู้คนที่อยู่เพียงวันเดียว แต่เห็นความเกิดดับไม่ได้ นางได้พิจารณาตามไปก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในวันนั้น หลังจากบรรลุอรหันต์แล้วนางได้นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และประสบการณ์ของท่านมาสอนภิกษุณีและสตรีทั้งหลาย ที่มีปัญหาอยู่เสมอ พระนางปตาจาราเถรีสนใจในพระวินัยเป็นพิเศษ ตั้งใจศึกษาพระวินัยจนมีความเชี่ยวชาญ ได้รับแต่งตั้งในตำแหน่งเอตตะคะคือเป็นเลิศกว่าผู้อื่นในฐานะ เป็นผู้ทรงพระวินัย เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา <coughs> ขออภัยรู้สึกอาการป่วยจะกำเริบขึ้นมาอีกแล้ว คอเริ่มเจ็บ ก็ได้นำเอาเรื่อง ของ พระนางปตาจาราเถรี มาเล่าให้ท่านสาธุชนได้ฟังกัน เพื่อที่จะชี้เห็นว่าธรรมะเปลี่ยนชีวิตได้ จากเรื่องที่เราฟังไปนั้น พระนางปตาจารานั้นสูญเสียลูกสองคน สามีหนึ่งคน พ่อแม่และก็พี่ชาย ในเวลาภายในไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นผู้ที่สูญเสียยิ่งใหญ่จนเสียสติ เมื่อเสียสติขาดณจุดนั้น ก็เดินท่องเที่ยว ไปเรื่อยๆอย่างไร้ทิศทาง เรียกว่าขาดสติโดยสิ้นเชิง แล้วก็ในบริเวณแถบนั้น เห็นนางผ่านมาก็ต่างเรียกนาง ในคำเดียวกันว่าเป็นหญิงบ้าหญิงบ้า ต่อจากนั้น นางก็เดินเรื่อยไปจนกระทั่งวันหนึ่ง มีประชาชนมาฟังธรรมกันที่พระเชตวันจำนวนมาก นางก็ได้เข้าไปฟังด้วย แต่เมื่อเข้าไปนั้นร่างกายเปลือยเปล่า ไปยืนอยู่ พระองค์เลยตรัสว่าจงมีสติสเถิดน้องหญิง ซึ่งถือว่าเป็น พระเมตตาพระสุรเสียง อันปรากฏได้พระเมตตาอันยิ่งใหญ่พระกรุณาอันยิ่งใหญ่ ก็ทำให้นางฟื้นขึ้นมา เป็นผู้มีสติณขณะนั้น ฟังธรรมะจนบรรลุเป็นพระโสดาบัน นี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่สำคัญจากคนบ้าเป็นพระโสดาบัน ถือว่าเปลี่ยนเพราะธรรมะ แต่เริ่มต้นได้แสงสว่างแห่งสติเมื่อสติมา ก็ถือว่าเป็นมารดาแห่งธรรมอื่นๆ ที่จะหลั่งไหลไหลมาเทมา ด้วยการที่นางทุกข์ทรมานเหลือเกิน เมื่อได้สรณะคือได้พระธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นางก็ทิ้งความทุกข์เหล่านั้นไว้เบื้องหลัง คว้าธรรมะอันเป็นปัจจุบันคือการมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในทุกขณะ และได้บวชเป็นพระภิกษุณี มีความ ภาคเพียรพยายาม เพราะได้เห็นทุกข์มาบอบช้ำที่สุด เมื่อจิตใจได้รับการฟื้นฟูอย่างดี จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่นาน <coughs> อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่นางกำลังล้างเท้าอยู่ นางพิจารณาเห็นว่า น้ำที่เทไป <coughs> ในกระบอกน้ำแรก น้ำก็ไปได้หน่อยหนึ่ง เมื่อก็ว่าชีวิตของคนบางรายก็สิ้นไป ตั้งแต่ยังเยาว์วัยก็มี <coughs> ส่วนภาชนะที่สอง เมื่อ น้ำล้างเท้าไป ก็กลายเป็นน้ำหายลงไปในดินกว้างไปหน่อยหนึ่ง ที่สามก็กว้างออกไปก็เหมือนคนที่ เสียชีวิตตั้งแต่มัชฌิมวัยและก็ปัจฉิมวัย นางจึงพิจารณาว่า บุคคลที่เกิดมาตั้งร้อยปี แต่ยังไม่เห็นการเกิดดับเลย พระพุทธองค์ยังแสดงว่าบุคคลใดเกิดมาตั้งร้อยปี แต่ยังไม่เห็นการเกิดดับเลย สู้ผู้ที่เกิดมาแล้วเพียงขณะเดียว แต่เห็นการเกิดดับไม่ได้ พระพุทธองค์ได้นำนางไปสู่ การพิจารณาวิปัสสนา ก็เลยเป็นพระอรหันต์ นี่ก็คือเรื่องธรรมะเปลี่ยนชีวิต เมื่อธรรมะเข้าไปถึง จิต ฟอกใสสะอาดที่สุดแล้วไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย สุดท้ายก็ได้ผล อันประเสริฐเหมือนกัน คือพ้นจากความทุกข์โดยประการทั้งปวง พระนางปฏาจาราผู้มีแต่ความทุกข์มาตลอดชีวิต เมื่อได้มาฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นนั้น ก็ได้บรรลุธรรม และก็ไม่ทุกข์ไปตลอดชีวิตเช่นเดียวกัน การบรรลุธรรมจึงเป็นเรื่องของความคุ้มค่า เพราะนั่นก็คือเรื่องของความไม่ทุกข์นั่นเอง รายการธรรมะวันนี้อาตมาก็คง กล่าวเพียงแค่นี้รู้สึก วันนี้ไปร่วม ฉันภัตตาหารแล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิ พอดีฝนตกลงมาความหนาว เข้ามาฉับพลัน ตอนนี้อาตมาก็รู้สึกว่าชักจะหนาวหนาว แล้วก็คอเริ่มเจ็บปวดหัวขึ้นมาฉับพลัน ก็เรียกว่าการเกิดดับปรากฏแล้วเหมือนกัน ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะรายงานตัวแผ่เมตตากัน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัจจาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อภิวาทนะสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายโน จตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง